สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Masterpiece รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆ มากมาย ของหน่วยงานภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม วันนี้แอมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งหน่วยงาน ที่ทำหน้าที่ดูแลท้องฟ้าสวยๆ ให้กับเรา นั่นก็คือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสดรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับสดร รวมทั้งดูกันว่าผลงานเด่นๆ ในช่วงที่ผ่านมามีอะไรน่าสนใจบ้าง กับดรศรัณย์ โปษยจินดา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชนค่ะ
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับเป็นองค์การมหาชนในกำกับของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ เรามีวิสัยทัศน์นะครับเนื่องจากเราเป็นองค์กรทางด้านดาราศาสตร์นะครับซึ่งเป็น วิทยาศาสตร์ขั้นแนวหน้านะครับเราจึงมีวิสัยทัศน์ว่า เราต้องการเป็นองค์กร ชั้นนำนะครับในระดับสากลนะครับทางด้านดาราศาสตร์ และเทคโนโลยีนะครับที่เป็นเช่นนี้นะครับผมขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งนะครับ ก็คือดาราศาสตร์เนี่ยเป็น frontier science นะหรือวิทยาศาสตร์ขั้นแนวหน้า ในตัววิทยาศาสตร์เนี่ย ของมันเองเนี่ยคือตัวดาราศาสตร์เนี่ย มันมีความต้องการในเรื่องของเทคโนโลยีขั้นสูงมากนะครับเพื่อทำการค้นคว้าวิจัยสิ่งใหม่ๆให้กับมนุษยชาติได้นะครับแต่ว่าเราอาจจะมองว่า ไอ้บทบาทของดาราศาสตร์ในการพัฒนาประเทศไทยเนี่ยไม่น่าที่จะสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงแล้วทราบไหมครับว่า ดาราศาสตร์เนี่ยมีส่วนในการช่วยเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับผ่าน เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่ทางดาราศาสตร์ได้คิดค้นขึ้นมานะครับ ที่ใกล้ตัวที่สุดนี้ก็จะน่าจะเป็นเรื่องของ กล้องดิจิตอลนะครับซึ่งพัฒนามาจากวงการดาราศาสตร์ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ Wi-Fi ที่ท่านใช้อยู่นะครับก็เป็นเรื่องของการพัฒนาทางด้านดาราศาสตร์วิทยุนะครับในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะครับเป็นสิทธิบัตรของดาราศาสตร์นะครับ เรื่องอื่นอีกมากมายนะครับ เราจึงมีวิสัยทัศน์ในการ มองว่าเราต้องเป็นองค์กรดาราศาสตร์ ในระดับสากลให้ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของวิธีการขับเคลื่อนนะฮะเราจึงใช้ดาราศาสตร์เป็นความท้าทายนะครับเป็นโจทย์นะครับในการ พัฒนาคนนะฮะใน ด้านต่างๆทั้งหมดนะครับไม่ใช่เฉพาะนักดาราศาสตร์แต่เพียงอย่างเดียวนะครับรวมทั้งพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงของคนไทยเอง เราชอบพูดกันอยู่เสมอว่า ประเทศไทยเราติดอยู่ในกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลางมานานมากแล้วนะครับเป็นสิบปีแล้วนะครับเราจะหลุดจากประเทศรายได้ปานกลางอย่างไรนะครับผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของคนนะฮะแต่เพียง อย่างเดียวนะฮะถ้าเรามีคนที่มีขีดความสามารถสูงสามารถจะสร้าง สตาร์ทอัพโดยใช้ Advanced Technology นะครับหรือเทคโนโลยีขั้นสูงนะฮะเราก็ที่สุดเราสามารถที่จะ มีนวัตกรรมเป็นของเราเองแล้วก็หลุดออกจากประเทศที่เป็นเป็นประเทศที่ติดอยู่ในกับดักประเทศที่มีรายได้ปานกลางนะครับ พันธกิจของสดรจึงประกอบไปด้วย ห้า ด้านหลักๆนะครับได้แก่การวิจัยทางดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์บรรยากาศนะครับซึ่งเป็นไปตามชื่อขององค์กรนะครับและที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้การค้นคว้าวิจัยเกิดขึ้นได้นะครับเนื่องจากอุปกรณ์ด้านดาราศาสตร์ไม่ได้มีขายนะครับมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่เราจัดหาจากต่างประเทศได้ เราจึงจำเป็นจะต้องผลิตหรือออกแบบและสร้าง นวัตกรรมนะฮะที่มาขึ้นมาเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ของเราเองซึ่งอันนี้เป็น ส่วนที่เราภาคภูมิใจมากนะครับที่ห้องปฏิบัติการต่างๆของเราห้าสาขาเนี่ย สามารถที่จะสร้างเทคโนโลยีของเราขึ้นมาใช้เองได้มากแล้วก็ผลิตคนนะครับแล้วก็ต่อยอดรวมทั้ง มีการต่อยอดไปในสาขาอื่นๆด้วยนะครับนอกจากนี้พันธกิจที่สามนะครับหลังจากวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีก็คือ เราจะต้องมีการสื่อสารทางดาราศาสตร์และสร้างความตระหนักนะฮะรวมทั้งสนับสนุนภาคการศึกษาในประเทศนะครับอันนี้เป็นอีกพันธกิจที่สดรมีความเข้มแข็งมากและได้รับการยอมรับในระดับโลกนะครับส่วนพันธกิจที่สี่ก็คือเรื่องของ การ สร้างเครือข่ายนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำงานคนเดียวนะครับในหลายๆเรื่องเนี่ยเราสามารถจะ เริ่มต้นไล่คนอื่นทันและก้าวกระโดดแซงหน้าคนอื่นได้ด้วยความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในและนอกประเทศนะครับ แล้วก็พันธกิจอีกพันธกิจหนึ่งซึ่งสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติกำลังเริ่มดำเนินการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ พันธกิจของการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็การ ต่อยอด เทคโนโลยีทรัพย์สินทางทางปัญญาต่างๆของสถาบันให้ไปสู่การใช้ประโยชน์ในสังคมและก็เชิงพาณิชย์ได้ครับ แนวทางการบริหารนะครับเราเป็นองค์การมหาชนนะครับงั้นก็จะมีความคล่องตัวกับระบบราชการในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เราเน้นในเรื่อง recruitment หรือการรับบุคลากรเข้ามาทำงานมากๆนะครับแล้วก็ สถาบัน พยายามที่จะขับเคลื่อนโดยใช้แรงบันดาลใจนะครับของ บุคลากรของเรานะครับ ผมผมขออนุญาตใช้คำภาษาอังกฤษว่า passion นะฮะเพราะว่า หากทำงานโดยไม่มีความมุ่งมั่นนะฮะที่จะ พัฒนานะครับเราก็จะติดปัญหาได้เพราะฉะนั้น การบริหารงานเราเน้นในเรื่องของความกระทัดรัดนะครับ มีบุคลากรทางด้าน <coughs> มีบุคลากรทางด้านสำนักงานหรือบุคลากรสายสนับสนุนเนี่ยกระทัดรัดมากๆนะครับแล้วก็เราเน้นในเรื่องของการสร้าง อาชีพนะครับหรือ career ของบุคลากรที่ปฏิบัติงานในสถาบันนะครับทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเราเป็นสถาบันวิจัยทางด้านดาราศาสตร์ก็จริงนะครับ แต่บุคลากรที่สถาบันมีอยู่มากที่สุดแล้วก็มีจำนวน เกือบเกือบร้อยคนเลยนะครับก็คือ ทีมวิศวกรรมนะครับก็คือวิศวกรเรานั่นเองนะฮะไม่ใช่ทีมนักดาราศาสตร์นะครับเพราะว่าเหมือนที่ผมได้เคยเล่าให้ฟังว่า ในการทำงานดาราศาสตร์ได้เราจำเป็นจะต้องพัฒนาเทคโนโลยีของเราเองปัจจุบันเรามีการพัฒนา อุปกรณ์ทางด้านทัศนศาสตร์ ทางด้าน ไมโครเวฟนะฮะทางด้านการขึ้นรูปชิ้นงานความละเอียดสูงที่ไม่ได้แพ้ใครในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ยุทธศาสตร์การดำเนินงานของเรานะฮะเนื่องจากเราเป็นองค์การมหาชนและเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักของประเทศนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือเราจะไม่พยายามทำงานคนเดียวนะครับเรามีเครือข่ายการทำงานร่วมกับทั้งต่างประเทศและก็ในประเทศมากมายนะครับ ในประเทศอย่างเช่นเราเป็นหลักในการจัดตั้งภาคีความร่วมมือต่างๆขึ้นมาระหว่างองค์กร ในประเทศไทยเองนะครับรวมทั้งเราก็เป็นหลักในการตั้งภาคีความร่วมมือกับต่างประเทศด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเรายัง อาจจะเป็นครั้งแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับเรายังเป็น หน่วยงานสำคัญในการเข้าร่วมกับโครงการทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญระดับโลกหลายโครงการนะครับยกตัวอย่างเช่น โครงการหมู่กล้องรังสีเชเรนคอฟนะครับหรือว่า Cherenkov Telescope Array Project นะครับซึ่งเป็นโครงการที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านยูโรนะครับ เราเข้าไปร่วมได้ยังไงเราไม่ได้กำเงินเข้าไปร่วมในโครงการห้าร้อยล้านยูโรนะครับเรานำเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นโดยทีมงานของเรานะครับร่วมกับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนเนี่ย ไปเป็นลักษณะของ in-kind contribution นะครับในการเข้าร่วมแล้วเขาก็ตีมูลค่าให้ มากในระดับหนึ่งเลยนะครับและทำให้การเข้าร่วมของโครงการแบบนี้นะฮะมีส่วนสำคัญทำให้ นักฟิสิกส์ในมหาวิทยาลัยนะครับสามารถที่จะไปใช้ประโยชน์รวมทั้งเกิด บัณฑิตระดับปริญญาโทปริญญาเอกอีกมากมายในมหาวิทยาลัยไทยโดยที่สถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติมีส่วนที่ เข้าไปเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็ทำให้วงการฟิสิกส์ขั้นสูงของเราเติบโตได้ด้วยครับอันนั้นก็เป็นยุทธศาสตร์ของเรานะครับ ผลงานโดดเด่นของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ปัจจุบันสถาบันมีอายุครบ สิบสี่ ปีในเร็วนี้นะครับในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่ได้รับการยอมรับมากๆเลยก็คือเรื่องของ การทำงานทางด้านการสร้างความตระหนักและสื่อสารทางดาราศาสตร์รวมทั้งสนับสนุนภาคการศึกษานะครับซึ่งเราได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเราเป็นหน่วยงานดาราศาสตร์ที่มีการทำงานด้านนี้เข้มแข็งที่สุดในโลกหน่วยงานหนึ่งนะครับหรืออาจจะที่สุดก็เป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำงานกับกลุ่มเป้าหมายต่างๆเป็นเยาวชนนักเรียนครูอาจารย์นักดาราศาสตร์สมัครเล่นหรือว่าประชาชนทั่วไปที่สนใจดาราศาสตร์นะครับ สามารถที่จะได้รับข่าวสารข้อมูลติด ติดตามหรือร่วมกิจกรรมต่างๆมากมายในแต่ละปีนะครับนับเป็นพันๆครั้งนะครับ เราได้รับการยอมรับได้รับรางวัลนะครับหน่วยส่วนที่เป็นการจัดกิจกรรมทางด้าน outreach ไม่ว่าจะเป็นอุทยานดาราศาสตร์สิรินธร หรือหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระพรรษาในอีกสามจังหวัดนะครับที่ภูมิภาคนะครับได้แก่ฉะเชิงเทรา นครราชสีมาหรือสงขลาล้วนแต่ได้รับรางวัลมาแล้วทั้งสิ้นนะครับรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เป็นเครื่องการันตี ประสิทธิภาพของการทำงานทางด้านการสื่อสารทางดาราศาสตร์และการสร้างความตระหนักนะครับ นอกจากนี้นะครับในงานเด่นๆอื่นๆเรามีความสำเร็จในการ เป็น หรือว่าในการจัดตั้งทีมงานที่ทำงานทางด้านทัศนศาสตร์และโฟโตนิกส์ที่ก้าวหน้าที่สุดทีมหนึ่งใน Southeast Asia นะครับอันนี้เป็น คำกล่าวของศาสตราจารย์ในยุโรปนะครับที่บอกว่าไม่เคยเห็นหน่วยงานไหนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ในกลุ่มประเทศอาเซียนที่ทุ่มเทการทำงานและเกิดผลสำเร็จในการออกแบบและสร้างอุปกรณ์ทัศนศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสเปกโตรกราฟนะครับหรือว่าโคโรนากราฟนะฮะหรือแม้กระทั่งกล้องดูดาวที่เป็น generation ใหม่ๆหรืออุปกรณ์อื่นๆซึ่งอาจจะมีคำเทคนิคเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับ รวมถึงในปัจจุบันเรายังรับผิดชอบในการออกแบบและสร้าง Hyperspectral Imager ที่จะไปอยู่บนดาวเทียมที่คนไทยเราสร้างเองด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราภาคภูมิใจนะครับ ในเรื่องที่สามที่เรามีความภาคภูมิใจมากก็คือว่าก่อนที่จะเกิดสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ย เรามี นักดาราศาสตร์ มืออาชีพที่เป็นระดับปริญญาเอกน้อยมากนะครับไม่ถึงห้าคนนะครับแล้วก็ เมื่อมีการเกิดของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ สิ่งที่เราภาคภูมิใจคือเราสามารถ หรือเรามีมีความสำเร็จในการจัดตั้งหอดูดาวแห่งชาตินะครับซึ่ง ติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานโลกนะครับในสองความยาวคลื่นด้วยกันนะฮะก็คือกล้องโทรทัศน์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดสี่ เมตรที่ตั้งอยู่ที่บริเวณ ใกล้ๆยอดดอยอินทนนท์นะครับอันนั้นเป็นที่หนึ่งนะฮะ อีกอันก็คือกล้องโทรทัศน์วิทยุนะครับหรือกล้องโทรทัศน์ที่ทำงานในช่วงคลื่นวิทยุคลื่นไมโครเวฟขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ เมตรนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่นะครับสองโครงสร้างพื้นฐานนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานระดับมาตรฐานโลกนะครับ แล้วก็ทั้งสองอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นอกจากนี้มีผลทำให้บุคลากรของเราทางด้าน ดาราศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ในในสาขาที่เกี่ยวข้องมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับผมถือว่าอันนี้เป็นความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นมาในช่วง สิบสี่ ปีนะครับ เมื่อเราพูดถึงเทคโนโลยีขั้นสูงเรามักจะพูดถึงการซื้อเทคโนโลยีเข้ามาแต่จริงๆแล้วเนี่ย เทคโนโลยีที่ซื้อเข้ามาเป็นเทคโนโลยีจริงหรือเปล่าหรือมันคือแค่เครื่องจักรนะครับที่มาทำการผลิตนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราประสบผลสำเร็จอย่างมากในการสร้างเทคโนโลยีขั้นสูงขึ้นในประเทศไทย ในในห้าสาขาด้วยกันนะครับก็คือทางด้าน ทัศนศาสตร์โฟโตนิกส์นะฮะทางด้านไมโครเวฟทางด้าน robotics นะฮะหรือว่าเมคาทรอนิกส์ทางด้านการขึ้นรูปชิ้นงานความละเอียดสูงแล้วก็ ในเรื่องของ คอมพิวเตอร์นะสมรรถนะสูงหรือ High Performance Computing และ Big Data นะครับซึ่งสิ่งต่างที่ผมผมพูดมาเนี่ยคือจุดโฟกัสของเรานะฮะที่จะทำให้เมืองไทย มีการต่อยอดหรือพัฒนา บุคลากรนะครับในระดับต่างๆนะครับปัจจุบันสดรเรานะครับในห้าแลบต่างๆเหล่านี้เรา ผลิตบุคลากรมากมายไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่บุคลากรของสถาบันเท่านั้นนะครับในแต่ละปีมีนักศึกษามหาวิทยาลัยมาฝึกงานที่สถาบันเป็นร้อยๆคน เราร่วมในการผลิตบัณฑิตระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกหลายสิบคนนะครับในขณะนี้กับมหาวิทยาลัยต่างๆรวมทั้งในอนาคตเราจะเป็นส่วนหนึ่งของทัชวิทย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการโฟกัสในเรื่องของเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆซึ่งเราถือว่าในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราทำให้เกิดความสำเร็จอันนี้ขึ้นมาในประเทศไทยได้นะครับ
เราได้ฟังไปแล้วนะคะสำหรับ The Masterpiece ของปีที่แล้วของสดร แล้วสำหรับ Masterpiece ปีนี้ล่ะคะจะเป็นอย่างไรคะ
การดำเนินงานในอนาคตนะครับเราก็ต้องสานต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ นอกจากนี้แล้วอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นว่าเราทำงานคนเดียวไม่ได้นะครับเรามี แผนที่จะทำสิ่งที่ใหญ่โตขึ้นไปอีกนะครับ นอกเหนือจากการดำเนินงานในสถาบันวิจัยดาราศาสตร์อย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะกล่าวถึงอันแรกก็คือเรื่องของ การเกิดขององค์กรดาราศาสตร์ของเอเชียนะครับ ใน ประเทศในกลุ่มทวีปยุโรปนะครับมีการรวมตัวกันแล้วก็จัดตั้ง องค์กรที่เรียกว่า European Southern Observatory นะครับขึ้นมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ปัจจุบันกลุ่มประเทศยุโรปนะครับซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับเมื่อเป็นสมาชิกนะครับสามารถจะพัฒนาต่อยอดในเรื่องของดาราศาสตร์ได้นะครับและโดยที่สามารถจะเข้าถึง อุปกรณ์ที่ดีที่สุดในโลกได้จากการรวมตัวกันนะครับคราวนี้ ถ้าย้อนกลับไปดูนะครับในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าชัดเจนมากว่าประเทศในเอเชียทั้งหมดเมื่อรวมกันเนี่ยจะมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่คำถามก็คือว่าทำไมยังไม่เกิดองค์กรแบบ European Southern Observatory ขึ้นนะครับ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในการทำให้การรวมตัวกันของประเทศในเอเชียซึ่งมีความเติบโตทางด้านเศรษฐกิจรวดเร็วมากเนี่ยไม่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ถ้า จีนจะเป็นผู้นำในการตั้งองค์กรนี้นะฮะอินเดียก็อาจจะไม่เข้าร่วมญี่ปุ่นก็อาจจะไม่เข้าร่วมถ้าญี่ปุ่นเป็นคน พยายามจัดตั้งซึ่งเขาพยายามแล้วนะครับเมื่อช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ไม่มีใครเข้าร่วมครับอย่างเช่น จีนก็อาจจะไม่ยอมเข้าเกาหลีก็อาจจะไม่ยอมเข้านะครับอินเดียตั้งจีนก็คงไม่ยอมเข้านะครับ แต่ถ้าไทยเราเป็นผู้ริเริ่มล่ะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้พูดคุยแล้วก็พยายามจะปูทางนะครับให้เกิดองค์กรทางดาราศาสตร์ของเอเชียขึ้นมาเพราะว่าถ้าเกิดเรารวมกันได้นะครับการลงทุนทางด้านนวัตกรรมขั้นสูงนะครับของเอเชียนะครับเราจะเข้าถึง resource ที่มากที่สุดในโลกนะครับ การเกิดขององค์กรดาราศาสตร์เอเชียนะครับคือความคาดหวังอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านะครับที่จะเกิดขึ้นโดยที่ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติจะเป็นหลักในการขับเคลื่อนให้เกิดองค์กรนี้ขึ้นนะครับเพราะว่า เราก็ได้พูดคุยกับ องค์กรด้านดาราศาสตร์ต่างๆใน สี่ห้า ประเทศที่ผมกล่าวถึงข้างต้นที่เป็นผู้นำของเอเชีย ทุกคนก็มีความเห็นตรงกันนะครับว่ามันควรจะเกิดเพราะว่า ในโมเดลที่ยุโรปทำเนี่ยนะครับรูปแบบที่ยุโรปทำทำให้ปัจจุบันยุโรปนะครับเป็นผู้นำทางด้านดาราศาสตร์ของโลกนะฮะพูดถึงเฉพาะที่อยู่บนพื้นดินนะฮะไม่ยังไม่พูดถึงกล้องโทรทัศน์อวกาศนะครับยุโรปก็มีเรื่องนั้นเหมือนกันนะครับไม่ได้มีเฉพาะ อเมริกาสหรัฐอเมริกาที่มีเฉพาะกล้องโทรทัศน์อวกาศกลุ่มประเทศในยุโรปก็มีการรวมตัวกันในเรื่องอวกาศและสร้างกล้องโทรทัศน์อวกาศได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดสิ่งนี้ในเอเชียนะครับประเทศไทยเราจะได้ประโยชน์มากๆนะครับหากเราเป็น หัวเรือในการจัดตั้งองค์กรนี้สำเร็จนะครับเพราะว่าห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีขั้นสูง ในหลายๆสาขาที่ผมพูดถึงนะครับมันก็จะเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับโปรเจกต์ต่างๆที่เป็นโปรเจกต์ที่ทันสมัยก้าวหน้าที่สุดในโลกหลายๆโปรเจกต์ก็จะเกิดขึ้นในเมืองไทยทำงานโดยได้รับการ ดำเนินการหรือว่าพัฒนาโดยบุคลากรไทยร่วมกับต่างประเทศนะครับทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยีและก็การทำนวัตกรรมโดยคนไทยเอง สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในอนาคตหากเราทำได้นะครับ เราก็จะดำเนินการหรือพยายามในเรื่องนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันประชาชนให้ความสนใจและเปิดรับข้อมูลข่าวสารดาราศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งทางสดรเองก็คาดหวังว่าจะใช้ดาราศาสตร์เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนให้มีกระบวนการคิดอย่างเป็นเหตุและเป็นผล เพื่อเป็นรากฐานที่สร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ และสำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ The Masterpiece แล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า และจะเป็นหน่วยงานไหนโปรดติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ